เมนูนี้แมวโกรธแต่แม่รักแน่นอน มาทำข้าวมันปลาทูเมนูที่รวมของโปรดของแม่ไว้ในจานเดียวกันค่ะ เริ่มจากทำข้าวมันกันก่อน ตั้งกระทะใส่สุรินีน้ำมันรำข้าวหอมมะลิสุรินทร์โฉมใหม่มีโอริซานอลสูงถึง
ที่
15,500 ppm ที่สามารถตอบโจทย์คนรักสุขภาพอย่างแม่เราและคนที่เรารัก หลังจากที่เราผัดขิงแก่กระเทียมหอมแดงให้หอมใส่ข้าวลงไปผัดให้เม็ดตึงๆ
ใส่
ก็จับมาหุงกับน้ำสต๊อกไก่ปริมาณเท่ากับหุงข้าวปกติได้เลยนะคะ แล้วก็ระหว่างที่รอข้าวเราก็จะมาทอดปลาทูกัน ทอดให้ด้านนอกเหลืองสวยมีความกรอบๆนิดนึง จากนั้นก็ตักพักไว้ก่อนค่ะ มาต่อด้วยการเจียวกระเทียมเลย วันนี้ใช้เป็นกระเทียมไทยผสมกับกระเทียมจีนนิดหน่อยนะ สีสวยประมาณนี้ก็ตักพักไว้ก่อนค่ะ ส่วนไข่ชะอมปรุงรสด้วยผงปรุงรสแล้วก็ซอสปรุงรสนิดหน่อย ตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดดีเลยค่ะ เทไข่ลงไปก็จะได้ไข่ฟูหนาเต็มปากเต็มคำ ทริคให้ไข่ฟูสวยก็จะเลือกกระทะที่ใบเล็กหน่อยนะ แล้วก็น้ำมันร้อนๆค่อยเทไข่ลงไป
นะ
ข้าวของเราสุกพอดีเลยค่ะ มาจัดเสิร์ฟกันเลย วันแม่ปีนี้มาบอกรักแม่กันด้วยจานโปรดของแม่กันนะ แล้วก็อย่าลืมต้องเลือกใช้ของดีๆ อย่างสุรินีน้ำมันรำข้าวหอมมะลิสุรินทร์ที่มีโอริซานอลสูงถึง 15,500 ppm ขวดเดียวครบจบทุกเมนูเลยค่ะ ต้องมีติดบ้านกันไว้ให้แม่ใช้แล้ว วันแม่ปีนี้อยากจะบอกว่ารักแม่ทุกวันเหมือนเดิมนะ